君の虜になってしまえばきっとこの
อุ้ยดาวน์ 0 บาทอะ สวยอะ สวย รุ่นอะไรอะ LC0 สวยมากเลย โอ้
อุ้ย สวยอะ อุ้ย ดาวน์ 0 บาท ของมันต้องมี เฮ้ย 40 แรง ใผวะ จองเลยน้อง จอง
เฮาผ่อก่อนเด้อ
1 hour later.
เฮาจะเอา คันนี้มันดาวน์ 0 บาท
เฮาก็จะเอา เฮาผ่อตะกี้แล้ว
เฮาจะเอา
เฮาก็จะเอา
เฮาจะเอา
ไปจองก่อน
เฮาจอง เฮาจอง
เฮาก็จะจอง
A few moments later.
อันเฮามาแข่งกั๋นว่าใผชนะ ได้คันนี้ไปเลย ถ้าใผชนะ
โอเค
วันพูกกี่โมง เจอกั๋นตี้นี่
ตอนเช้าเลย
เฮ้ย รอเมินแล้ว บ่ได้จะมา ไหนว่าจะมาต๋อนเช้า เบื่อ นักมาเป๋นหน้า
A few moments later.
มันแต่งตั๋วหยังมานะ เสื้อลาย รองเท้าบูท บ่เข้ากั๋นเลย
A few moments later.
บ่ต้องเถียงกั๋นเจ้า ได้ทุกคน คูโบต้าแท็กดาวน์ 0 บาทสำหรับรถรุ่น L Series พร้อมอุปกรณ์สามชิ้น ผ่อนนานสูงสุด 10 ปี๋เจ้า
และมีของแถมหลายรายการ ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 เมษายนเท่านั้นครับผม
ฮะ ได้แล้ว ฮะ จริงเหรอ เลิศ โอเค จัดคนละคัน
เลย